พี่น้องอสสอสมครับ วันนี้ 23 สิงหาคมแล้วนะครับ พรุ่งนี้ 24 มะรืน 25 เป็นยังไงครับ ก็เพราะว่า ถึงกำหนดที่พี่น้องอสสอสมจะต้องส่งรายงาน ในแอป Smart อสมแล้วนะครับ ซึ่ง กรมบัญชีกลางนะครับ เตรียมโอนเงินให้กับพี่น้องอสมทั่วประเทศแล้ว นะครับหมอชาติก็แวะเข้าไปในเว็บกรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางก็แจ้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าค่าป่วยการเดือนสิงหาคม จะโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมในวันที่ 15 กันยายน 2566 ครับ ดังนั้นจะได้ค่าป่วยการก็จะต้องทำรายงานในแอป Smart อสมก่อน แล้วส่งภายในวันที่ 25 นะครับ หลังจากนั้น อำเภอก็จะเข้าไปตรวจสอบและ กดยืนยันการส่งเบิกค่าป่วยการอสมนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ เป็นหลักเกณฑ์หนึ่งที่เราจะได้ค่าป่วยการก็คือต้องทำรายงานในแอป Smart อสม ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับ วันนี้หมอชาติมีเรื่องมาเล่ามีข่าวมาบอกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องละอันพละน้อยที่จะพบปะพูดคุยกับพี่น้องอสม เดี๋ยวหมอชาติจะนำมาเล่าในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ